เลยครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Ep 5 กันนะครับ ผมจะมารีวิวของใหม่ แต่ผมรีวิวของเล่นไปใหม่แล้วนะคะวันแรกก็คือ Pop It แล้วอันที่สองที่เป็นต่อต่อก็คือเลโก้นะฮะ
เลโก้ใช่ไหมครับเฮ้ยได้มาจากไหนครับ ตื่นเต้นหน่อยสิครับ
จีนะจีมากเลยอ่ะ
ตื่นเต้นหน่อยสิครับ
จีเหมือนเดิมครับจีไม่ได้ผมแต่นี่นะครับอันนี้ผมคือข้าวเหนียวไก่เลยครับ
ลองนะครับ ถ่ายแนวนอน ก็เราจะมาเทกัน
เขาแถมกล่องมาด้วยเหรอครับ เขาแถมกล่องมาด้วยเหรอครับลูก
ครับมันก็จะมีป้าย
นี่อะไรครับ อันนี้อะไรครับอ่ะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูครับ
เป็นสติ๊กเกอร์หรือเปล่าครับ
สติ๊กเกอร์พวกป้ายพวกอะไรเงี้ย
เอาไว้ทำลูกกระตาปากใช่ไหมครับ
ครับ ไม่รู้จะต่อยังไงนะ
อ่ะ มีสติ๊กเกอร์ไอ้มีอะไรนะมีอะไร
ดูได้เราก็มีแบบให้นะครับ
มีแบบให้ด้วยเหรอลูก อ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมดู
หยิบให้ท่านผู้ชมดูชัดๆอ่ะว่าทำอะไร
นี่ครับ
โชว์ครับอะไรโชว์ครับจับสองมือครับ
ทำมันนี้ให้ได้
ทำอะไรให้ได้ครับ
แนวอีกแนว
นะครับ
อีกฝั่งหนึ่งครับ
กลับครับท่านผู้ชมจะมึนหัวครับ แล้ววันนี้จะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมดูครับ
ชี้เลยครับ
ก็ผมจะท
ทางนี้ยากไปไหมครับ
ำทำดีบ้างครับ
ทางนี้ดีกว่านะครับ
ผมจะทำวันนี้แล้วก็ ผมจะทำ
อันนี้ก่อน
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เหรอครับโอเคเรื่อง
เฮลิคอป
อ่ะ
เฮลิคอปใช่ไหมเป็นบ้านนี้นะ
บ้านเหรอครับมีบ้านด้วย
มามีก็มาต่อบอกว่าถ่าย บอกว่าถ่าย นี่ครับหน้าตาพอจะ ดำนิดนึง
นิดนึงอะเนาะดำ
เหมือนผมนั่นแหละนะ ดำดำ นะ
แล้วมีอะไรเหมือนแม่บ้างครับ
ก็แม่ก็ขาวตัวนะ
แล้วผมอะครับ
ผมต่อรถ ผมก็ดำเกลี้ยเลยค่ะ
เหมือนใครครับ
จุ๋ย
ดำปีเหมือนใครครับ
พ่อผมแหละ
แล้วครับ แล้ววันนี้ก็จะมาต่อเลโก้ให้ท่านผู้ชมดู
เขาก็จะมี
ครับ
ล้อมากี่อันนะครับ
มีล้อด้วยเหรอคะลูก
นี่ครับ
ไหนครับโชว์ท่านผู้ชมดูด้วยครับมีล้อด้วยเหรอครับ
ล้อจะเป็นอย่างนี้นะ
แล้วลูกจะทำอะไรกับล้อดีครับ แล้วเราปากทำเคี้ยวอะไรอยู่ครับ
ผมเพิ่งรู้เลยนะคะมัน
อ่ะ ว่า
ต่ออย่างนี้
โอ้เป็นรถแล้วเหรอครับโอ้โหมันเจ๋งมากเลยใช่ไหมครับลูกมันสามารถเป็นรถได้เลยอ่ะ
นี่อันนี้มันไม่ต้องต่อแน่นนะมันแค่เอาออก
มันไม่เหมือนเลโก้เก่าใช่ไหมคะอ่ะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับเลโก้เก่า
นี่ครับเลโก้เก่าเนี่ย
ของผมมันแน่นมากใช่ไหมครับ
ดูนะครับผมจะแกะให้ดู
ครับครับ โอ้โหโอ้โหมันจะค่อนข้างยากใช่ไหมครับ
เนี่ยครับ
ก็ใช้เวลาว่างในการ
ทำ
ทำใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้อันดาก็มีของเล่นมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ ไปซื้อไปหาซื้อกันแล้วก็งานว่างๆหลังจากเรียนออนไลน์เสร็จก็มา
เล่นกัน มารีวิวกันนะฮะ
ต่อเลโก้ใช่ไหม มาต่อเลโก้กัน
เนี่ย
ยามว่างอุ้ยมีแขกรับเชิญมาด้วยครับนู่นครับ
แต่แล้วคือ
อ๋อครับชื่ออะไรครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่จบคลิปนะครับผมจะมาต่อเลโก้ให้ดูก่อน
เหรอครับ อ่ะ ขอพักก่อนใช่ไหมคะจะทำกำลัง
ลองต่อเลโก้อยู่นะ
เลโก้อยู่ครับ
ต่อเลโก้ก่อน
งั้นขอตัวไปขอต่อเลโก้ก่อนนะครับ
ขอตัวไปต่อเลโก้ก่อนนะ
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วมาโชว์นะครับ
มารีวิวนะครับนี่เป็นรถอะไรครับโอ้โหรถถังแล้วเปล่าครับ เริ่มครับ
ผมก็ทำเสร็จแล้วนะ เนี่ยผมทำอย่างนี้
ทำอะไรบ้างครับ
ทำรถไฟเป็นตัว
เป็นตัวอะไรครับโอ้โห
L O V
L O V E แปลว่าอะไรครับ
E รัก
รัก รักใครครับรักคุณ ผู้ช
ยิง
ม รักคุณผู้หญิง รักท่านผู้ชมแล้วนั่นอะไรครับอันนั้นประดิษฐ์อะไรครับ
แล้วคน พอดีเครื่องมือครับ
เครื่องมืออะไรอ้อ
เครื่องมือพังครับ
อ่ะต่ออันต่อไปครับอันต่อไปครับ
เป็นพวกสัตว์
ศาสตร์ต่างๆนะครับอันนี้เป็นตัวอะไรนี่ไหนรีวิวนะครับ
ต่างๆนะ
เป็นช
ช่องโชช
อช้างภาษาอังกฤษอะไรครับชอช้างภาษาอังกฤษอะไรครับ
โชเช
ช้างภาษาอังกฤษ
elephant
elephant อันนี้ไดโน
เสา
อันนี้ไดโนเสาร์มีตาด้วยใช่ไหมฮะโอ้โห item ของมันก็คือ มีตาให้ด้วยนะคะมีสติกเกอร์ตาให้ด้วยน่ารักใช่นี่
ว้าว
ไหนดูตาไหนดูตาไดโนเสาร์ลูก
เนี่ย
รักใช่เอ๊ะน่ารักใช่ น่ารักไหมคะผมน่ารักไหมคะ
หนาน่ารักนะ
แล้วก็อะไรอีกหนูทำอะไรนี่
แมว
L O V E รักใครครับ
รัก ท่านผู้ชม ที่ดูกันอยู่นะฮะ
มาจบคลิ
มาเรื่อยๆมาจบคลิปกันก่อนยังไม่จบคลิปครับ
ปกันก่อนนะครับ ทำไมครับ
ผมจะมาต่อให้ท่านผู้ชมก่อน
ครับต่ออะไรครับ บอกท่านผู้ชมก่อนคืนนี้
คืนนี้เราจะมาดูกันอีกนะดูกันอีกนิดนึงนะฮะ
เอาเร็วกด
กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
ให้กำลังใจคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับช่อง
Live right EP
Andaliflive EP เท่าไหรครับ
5
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเร็วๆ
บ๊ายบายผู้ชม เพื่อนปิดนะ